เงาเสือบนสันป่า ชายแดนพม่า หนึ่ง แม่เสือดาวกับลูก ในเงามืดของเถาวัลย์พันรัดแม่เสือดาวรูปร่างเพรียวกำลังนำลูกทั้งสามออกหากินยามเย็น ลูกทั้งสามอายุราว สิบแปด เดือน วัยที่ใกล้จะออกจากอ้อมแม่วันนี้คือบทเรียนสำคัญ แม่คอยสอนวิธีซ่อนตัววิธีเดินอย่างไรไม่ให้เกิดเสียง วิธีปีนขึ้นไปบนไผ่สูงชันและที่สำคัญที่สุด คือรู้จักเวลาที่ต้องหนี สอง เสือโคร่งปรากฏตัว ทันใดนั้น เสียงกิ่งไผ่หักดังสะท้าน เงาร่างมหึมาโผล่ออกมาจากพงเถาวัลย์ เสือโคร่งเพศผู้วัยหนุ่ม หนักเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม กล้ามเนื้อขาหลังแน่นราวสปริงพร้อมจะพุ่งเข้าโจมตี สาม การวิเคราะห์การเผชิญหน้า ในป่าใหญ่ ขนาดไม่ใช่ทุกสิ่งเสือโคร่งหนุ่มแข็งแกร่งกว่า หนักแน่นกว่าแต่เสือดาวกลับเหนือกว่าด้วยความเร็ว ความคล่องตัวและเหนือกว่านั้น เธอไม่ได้อยู่ลำพัง ลูกทั้งสามแม้ยังเยาว์วัยแต่ก็รวมกันหนักเกือบ เก้าสิบ กิโลกรัม ขณะที่เสือโคร่งตัวนี้ ไม่เคยเจอการต่อสู้กับนักล่าด้วยกันมาก่อน สี่ การประจันหน้า เสือโคร่งส่งเสียงคำรามต่ำเสียงทุ้มลึกสะท้อนก้องไปทั้งป่า แม่เสือดาวตอบกลับด้วยเสียงฟ่อแหลมคม กรงเล็บกางออกพร้อมรับศึกลูกทั้งสามกระจายตัวออกไปล้อมรอบเสือโคร่งจากหลายทิศ ห้า การต่อสู้สั้นๆ แล้วแม่เสือดาวก็ตัดสินใจพุ่งเข้าโจมตีก่อน เธอพุ่งผ่านข้างลำตัวเสือโคร่งอย่างว่องไว สร้างความสับสนให้คู่ต่อสู้ลูกตัวโตพุ่งใส่หางลูกกลางขบเข้าที่ขาหลังส่วนลูกเล็กตะปบด้านข้างเสือโคร่งหมุนตัวอย่างบ้าคลั่ง แต่ทุกครั้งที่เขาหันไปหาเป้าหมาย อีกตัวก็เข้ามาแทนที่การโจมตีที่ต่อเนื่องรวดเร็วและประสานเป็นทีมทำให้เสือโคร่งเริ่มเข้าใจว่า นี่ไม่ใช่การล่าธรรมดาแต่คือการต่อสู้ของครอบครัวที่พร้อมปกป้องกันและกันด้วยชีวิต หก การถอยแอนบทเรียน สุดท้าย เสือโคร่งตัดสินใจถอยไม่ใช่เพราะความขลาดแต่เพราะสัญชาตญาณนักล่าที่แท้จริง เขารู้ว่าพลังงานที่จะเสียไปในการสู้ครั้งนี้ ไม่คุ้มค่ากับบาดแผลที่จะตามมา เขาถอยช้าช้ามองสบตาแม่เสือดาว ก่อนหายลับไปในเงาไผ่แม่เสือดาวยืนนิ่งเฝ้ามองจนแน่ใจว่าศัตรูจากไป ลูกทั้งสามรีบกลับมาซุกตัวข้างแม่
ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตามและรับชมคลิป ขอบคุณครับ